สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็น้องสนไม่ได้ลงคลิปไปวันสองวันเนาะ ก็เพราะว่าช่วยงานวันเกิดเพื่อนนะคะ งานเลี้ยงวันเกิดเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิป ก็คือตอนนี้นะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่ทำบุญ 100 วันให้กับคุณปู่น้องสีนวลเนาะ ซึ่งก็มี PFC ที่ร่วมทำบุญกับคุณปู่ด้วยอะไรเงี้ย เงินที่ได้จากการบริจาคจาก PFC นะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณ 20,400 กว่าบาทนะคะ ก็เอามาแลกเป็นเงินหยวนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้ซื้อของที่มันจำเป็นทำสังฆทานนะคะ เพื่อที่แบบว่าถวายพระอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นวันที่ 17 นะคะทุกคน วันที่ 17 จะเป็นวันที่เราทำบุญนะคะ งานบุญวันจริงวันที่ 17 ค่ะ นี่ก็น้องสีนวลกับคุณแม่นะคะ นี่ก็ไปซื้อของเตรียมของอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าวันจริงก็คนในหมู่บ้านเขาก็จะมาช่วยเราอะไรเงี้ย นี่นะคะ นี่ก็เพื่อทำเขาเรียกสังฆทานเนาะ น่าจะใช่แหละนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเงินนะคะ ทั้งหมดก็ได้จาก PFC ที่บริจาคมานะคะ ที่ร่วมทำบุญกับคุณปู่น้องสีนวลอ่ะ ได้อยู่ 20,400 กว่าบาทนะคะ ทุกคน ก็เนี่ย ก็ยังไงก็ไว้รอติดตามชมวันงานบุญจริงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ทำบุญ 100 วันทางนี้กับทางนู้นจะต่างกันยังไงนะคะ จะเหมือนกันหรือไม่นะคะ ก็นี่นะคะ ตอนนี้น้องสนกับคุณแม่ก็เดี๋ยวก็น่าจะติดดอกไม้อะไรเงี้ย อันนี้ก็สำหรับพระนะคะ เขาเทศน์อะไรเงี้ย เราจะพังสวดไงทุกคน แล้วเราก็จะต้องถวายนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเงินนะทุกคนเนี่ย เราก็จะเอาเงินใส่ตรงนี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นยังไงก็ไว้รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ ก็นี่เนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตแบบสั้นๆ ให้ทุกคนได้เห็นกันก่อนนะคะ ว่าน้องสนตอนนี้ก็ไม่ได้ออกไปทำคลิปที่ไหนเนาะ เพราะว่าช่วยวันเกิดเพื่อน 2 วันติดกันเลยนะคะ วันเกิดคนในหมู่บ้านนี่แหละนะคะ ก็อีกอย่างก็ โอ๊ย ร้อนในทุกคนดูสิ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรยังไงนะคะ นี่นะคะ ก็โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้ก็มาแค่นี้นะคะ ไว้รอติดตามชมงานบุญจริงกันเลยนะคะ ถ้าใครที่ได้บริจาคด้วยอะไรอย่างนี้ก็สาธุอนุโมทนาด้วยนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ก็ตอนนี้ก็ได้ปิดการบริจาคแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันจริงแล้วนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ